วันนี้เราจะมาศึกษาและสะสม มีดหมอหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาทวันนี้จะเป็นคอลเลกชันของปี หกสาม ทั้ง สาม แบบ คอลเลกชันปี หกสาม จะมีด้วยกัน สาม แบบก็คือ หนึ่ง ด้ามไม้ฝักไม้เลเซอร์ยันนะและด้ามกระดูกฝักกระดูกเลเซอร์ยันนะและขนาดใบมีด สองจุดห้า นิ้วด้ามกระดูกฝักกระดูกเลเซอร์ยันนะพร้อมกล่องเดิม มีดหมอหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามรุ่นเมตตาศิษย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คอลเลกชันครบชุดฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็พี่ๆอาจจะได้เห็นแล้วว่ามันผมบางทีถ่ายทีละชุดทีละชุดอันนี้ผมจะถ่ายรวมเป็นคอลเลกชันหกสามเลยเผื่อท่านใดอยากเก็บแบบครบคอลเลกชัน ที่มีทั้งสามแบบเลยสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆอาจารย์ทุกท่านวันนี้พบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโรศึกษาและสะสมมีดหมอหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุ่นเมตตาศิษย์ เดี๋ยวผมเริ่มจากขนาด สองจุดห้า นิ้วเลยขนาด สองจุดห้า นิ้วเนี่ยจะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงกล่องเดิม และจะ ยิงหมึกยิงหมึกทองเป็นรุ่นเมตตาศิษย์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท กล่องก็ตามสภาพนะครับตามอายุก็ สองสาม ปีละสามปีละประมาณนี้ มีด ก็จะเป็น ด้ามกระดูกเป็นด้ามจำปีนะครับ เป็น ปีหกสามก็จะยันสองฝั่งจะไม่เหมือนกันแต่ปีหกสี่จะเป็นยันเหมือนกันปีหกห้าไม่เหมือนปีหกหกเหมือนกันทั้งสองฝั่งประมาณนี้ ใบมีดก็จะเป็นการตอกลาย และจะเลเซอร์คำว่าหลวงพ่อกวยหกสาม เห็นไหมครับ โค้ดกอปีหกสามโค้ดกอนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ท่านใดมองหาไว้ใช้งานก็ทักแชทได้ ศึกษาและสะสมพร้อมแบ่งปันครับ ของที่ได้จากผมไปทุกชิ้นรับประกันแท้ทุกกรณีนะครับ ไปดูที่ไหนเก๊เอามาคืนได้เลย ไม่รับเช็คเก๊แท้นะครับนี่เห็นไหม สวยนะเดี๋ยวผมให้ชมกันชัดๆที นี่โค้ดกอ ส่วนตัวว่าปีหกสี่นะสวยกว่านะ สวยงามนะใบมีดนะ ตอกอักขระยันชัดเจนนะครับ เป็นไง ไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย นะสวยงามนะ เข้าคู่นะขนาดใบมีด สองจุดห้า นิ้วนะพกใส่กระเป๋าเสื้อกำลังสวยเลยนะสวยเลยนะเหมาะเลย สำหรับคนที่เดินทางนะเหมาะเลยนะเล็กๆอย่างนี้นะ ผมว่าห้านิ้วดีกว่าเพราะว่าไว้ป้องกันตัวได้ด้วยอ่ะมีราคาแบ่งปันให้ ทักมาได้เลยรับประกันแท้ทุกกรณีรับประกันแท้ยันโลกแตกเลย อ่ะเดี๋ยวเราชมขนาดใบมีดห้านิ้วกันต่อเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นขนาดใบมีดห้านิ้วนะจะมีทั้งด้ามกระดูก และด้ามไม้นะครับนี่จะเลเซอร์ยันนะไว้แบบนี้เลยเดี๋ยวผมใช้ให้ดู ใบจะเป็นเลเซอร์นะครับ เหมือนกันนะเหมือนกันนะเหมือนกันนะเห็นไหมเหมือนกันนะ เข้มขลังนะเข้มขลังนี่ ตรงกลางเลยนี่เห็นไหมครับ นี่ สวยจี๊ดนะจะเลเซอร์ยันนะไว้สองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอีกยันหนึ่งครับ อ่าแต่เล่มนี้ไม่มีเล่มที่มีมันก็มี อ่าผมเอาเล่มนี้มาทำคลิปให้ก่อนเป็นการต่อโค้ดกอนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกฝั่งหนึ่งของ หน้าเกี่ยวนะ ประมาณนี้นะ พี่ๆเลือกได้เลยนะมันมันจะมีเล่มที่ที่ที่มียันเลเซอร์ตรงนี้นะแต่ผมว่าไม่มีมัน limited กว่า เพราะส่วนมากมันจะมีที่มันไม่มีคือมันต้องพิเศษกว่า ประมาณนั้นนะครับผมให้ชมใบมีดกันชัดๆอีกทีนึง ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแหมเป็นแหมแปะตังธรรมดานะครับแหมแหมแปะตังธรรมดานะโค้ดกอเหมือนกันนะครับโค้ดกอมา โค้ดกอนะรับประกันแท้ทุกกรณีนะครับรับประกันแท้ทุกกรณีนะไม่รับเช็คแท้ และจะเลเซอร์หน้าเกี้ยวไว้เห็นไหม และจะเลเซอร์ว่าหลวงพ่อกวยหกสามไอ้ที่มันดำๆเนี่ยมันเป็นคราบน้ำมันนะครับพอดีจับแล้วมันก็จะเป็นรอยก็เดี๋ยวเช็ดให้ประมาณนี้นะ การต่อต่อโค้ดของวัดโฆสิตารามเนี่ยเขาจะตอกไว้ที่สันมีด โคนมีดกลั่นมีดประมาณนี้นะนี่ เข้มขลังนะ ปลุกเสกนะปลุกเสกผ่านการปลุกเสกนะผงพุทธคุณผงอิทธิเจเก่านะ ด้วยนะปีหกสามนะ ปีหกสามวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยก็ราคาดีขึ้นสูงไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปถ่ายหรืออะไรก็ดี ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆจะราคาสูงกว่าปีอื่นปีหกสามครึ่งองค์นี่ก็ไปหลายบาทแล้วนะ นะสวยงามนะ ก็คร่าวๆนะศึกษาและสะสมร่วมกันนะครับพร้อมแบ่งปันนะครับรับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพนะครับ สวยนะสวยนะ ก็ท่านใดมองหาไว้ใช้งานทักได้เลยนะครับนึกถึงมีดหมอนึกถึง KC บารมีพุทธสโรนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัดหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยจะเป็นย้อนยุคนะครับ หลวงพ่อกวยทันยุคผมดูไม่ดูไม่ขาดนะ หลวงพ่อพัดก็ทันตัวนะมีปีลึกๆจะมีดวาระต่างๆก็มีมากมายนะเดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปให้เพราะว่ามันมันเยอะมันเยอะมันเยอะผมซื้อเข้ามาเยอะผมยังทำคลิปไม่ทันนะ ไงคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับนึกถึงมีดหมอนึกถึง KC บารมีพุทธสโรรับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวผมเรียงให้ดูสามเล่มเลยมันจะได้สวยๆนะ นี่นะ สามเล่มเลย สามขนาดสามเล่มนี่ จี๊ดใจมากจี๊ดใจมากนี่เป็นไงครับ อ่ะ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ